เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันชุติมาคชพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากภาคใต้จังหวัดพัทลุงค่ะ แม้ดิฉันจะมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดพัทลุงนะคะแต่ดิฉันก็มีความผูกพันอย่างลึกซึ้งแล้วก็ห่วงใยพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนใต้ของเรานะคะโดยเฉพาะเรื่องปากท้องดิฉันเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยว่าพี่น้องสามจังหวัดชายแดนใต้เมื่อไหร่จะอยู่ดีกินดีนะคะเมื่อไหร่จะเจอสันติภาพกินได้สักทีนะคะดิฉันพบว่าสถานการณ์ความขัดแย้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจกับพื้นที่โดยตรงขอสไลด์ด้วยค่ะ จากภาพนะคะจะเห็นนะคะว่าในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีนี่คือข้อมูลจาก ยี่สิบ ปีนะคะเราจะเห็นว่า จี ดี พี ของประเทศไทยนะคะคือภาพรวมเพิ่มขึ้น แต่เราจะเห็นว่าสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยยังคงอยู่แบบนั้นเลยค่ะ ยี่สิบ ปีผ่านไปคำถามก็คือว่าเราจะทำอย่างไรให้ดีกว่านี้ดิฉันทราบนะคะว่าทุกหน่วยงานพยายามที่จะแก้ไขค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ผลเพียงพอนะคะสไลด์ถัดไปเลยค่ะ สำหรับงบประมาณในจังหวัดชายแดนภาคใต้นับตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ถึง สองห้าหกห้า รวม สิบเก้า ปีนะคะ ท่านประธานคะเพื่อนสมาชิกคะทุกท่านทราบหรือไม่ว่ารัฐบาลไทยใช้งบประมาณไปแล้วนะคะ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะคะ เฉลี่ยปีละ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ที่เราใช้ไป มากกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมมากกว่ากระทรวงพาณิชย์ เกือบเกือบเท่ากับกระทรวงยุติธรรมเลยค่ะ มากกว่ากระทรวงพม.ด้วยซ้ำนี่คือโดยเฉลี่ยต่อปีนะคะที่เราใช้ไปแล้วแต่ปัญหาก็ยังคงเป็นอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะคะโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจปากท้องที่ดิฉันกังวลมากนะคะสไลด์ถัดไปเลยค่ะ เมื่อสักครู่นะคะตอนที่ทางสำนักงานรายงานตอนต้นนะคะท่านบอกว่าท่านทำให้หลุดพ้นจากความยากจนใช่ไหมคะประมาณ สี่พัน กว่าครัวเรือนใช่หรือไม่ แต่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะคะ เรามี ประชาชนอยู่ในที่นั้นประมาณ สี่แสน กว่าครัวเรือนนะคะท่าน ท่านทำให้หลุดพ้นแค่ สี่พัน กว่าครัวเรือนเนี่ยเทียบเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ มันน่าภูมิใจตรงไหนคะทำให้ดีกว่านี้ได้หรือไม่ทำให้จำนวนที่ผู้ที่หลุดพ้นจากความยากจนมากกว่านี้ได้หรือไม่นี่คือจำนวนครัวเรือนนะคะประมาณ สี่แสน กว่าครัวเรือนแต่ถ้าเราอยู่ประชากรนะคะประชากรในสามจังหวัดชายแดนใต้ก็อยู่ประมาณเกือบสองล้านคนนะคะก็เป็นไปได้นะคะที่ฉันอยากจะให้ช่วยกันหาทางนะคะให้หลุดพ้นจากความยากจนมากกว่านี้จากข้อมูลนี้นะคะที่ฉันโชว์ให้ดูเนี่ยคือสามจังหวัดชายแดนใต้ติดอันดับจังหวัดที่ยากจนยาวนานมานับสิบปีครองแชมป์มาตลอดเลยค่ะ ประเทศไทยมีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแต่สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยครองแชมป์ตลอดเลย นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคาดหวังว่าสิ่งที่พวกท่านกำลังทำอยู่นะคะจะช่วยได้มากกว่านี้นะคะดิฉันต้องการให้มีตลาดแรงงานที่ใหญ่มากพอที่จะรองรับแรงงานวัยหนุ่มสาว ให้ทำงานในบ้านในจังหวัดของตัวเองมากขึ้นแทนที่จะไปทำงานในต่างประเทศไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านหรือในหัวเมืองใหญ่มาอยู่ในกรุงเทพหรือหัวเมืองต่างๆเป็นต้นนะคะสำหรับรายงานฉบับนี้นะคะ ดิฉันได้ดูนะคะรายงานฉบับนี้สไลด์ถัดไปนะคะ สิ่งที่ดิฉันเจอก็คือว่าความไม่ชัดเจน นะคะบางครั้งดิฉันอ่านไปดิฉันก็เจอคำถามนะคะว่าแล้วทำอย่างไรดิฉันเข้าใจค่ะว่านี่คือนโยบายท่านไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดได้ใช่หรือไม่เข้าใจค่ะแต่ว่าก็มีคำถามว่าแล้วจะทำอย่างไรจะทำเมื่อไหร่โอเคค่ะท่านจะมีบอกว่าแผนปฏิบัติการนั่นแปลว่าดิฉันก็ต้องไปอ่านในแผนปฏิบัติการต่างๆในร่างแผนแม่บทต่างๆดิฉันต้องไปอ่านอย่างนั้นเข้าใจได้นะคะแต่ดิฉันต้องการให้มีความชัดเจนมากกว่านี้ดิฉันไปย้อนดูของปีก่อนๆนะคะปรากฏว่าปีก่อนๆกับปัจจุบันนี้ที่ผ่านไปและดิฉันเชื่อว่าน่าจะเคยมีความคิดเห็นจากสภาแห่งนี้ไปแล้วแต่สิ่งที่เราได้ก็คือว่าจำนวนกระหน้ากระดาษจำนวนหน้ากระดาษที่เพิ่มมากขึ้นแต่รายละเอียดแทบไม่ได้ต่างกันเลยค่ะท่านเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันต้องการนะคะขอฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือขอให้มีรายละเอียดที่มากขึ้น รัฐสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่แค่ตรายางนะคะที่ท่านจะเสนอคอรอมอเสร็จแล้วมาเสนอรัฐสภาแล้วไปใช้งานได้ดิฉันต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับประชาชนเพราะงบประมาณที่ท่านใช้เนี่ยอย่างที่เสนอไปตอนต้นรวมๆกันแล้วเป็นมูลค่าหลายแสนล้านแล้วนะคะต่อปีก็เทียบเท่ากับกระทรวงกระทรวงหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันไม่สามารถที่จะปล่อยให้รายงานแบบนี้เป็นแบบนี้ได้อีกในครั้งต่อๆไปดิฉันขอให้ละเอียดกว่านี้ให้ชัดเจนกว่านี้นะคะแล้วก็ถ้าระบุ ถึงเป้าหมาย เค พี ไอ อะไรได้เลยยิ่งดีนะคะและที่สำคัญค่ะที่ดิฉันกังวลมากเลยก็คือว่าดิฉันอ่านเล่มนี้ค่ะไม่มีหน้าไหนไม่มีตัวหนังสือไหนที่บอกเลยว่าท่านมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรมีการกำกับดูแลติดตามอย่างไรส่วนใหญ่จะเน้นว่ามีนโยบายจะทำอย่างนู้นจะทำอย่างนี้แต่ว่าในแง่ของการกำกับดูแลติดตามความคืบหน้าหรือความคุ้มค่าเนี่ยไม่มีนะคะดิฉันก็เลยไปหาต่อดิฉันไปอ่านพรบการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ดิฉันก็ไปอ่านเลยค่ะว่าในแต่ละมาตราจะมีอยู่ตรงไหนหรือไม่เผื่อจะมีระบุไว้ในนั้นน่ะนะคะก็เห็นว่ามีบ้างมีสภาที่ปรึกษาแต่ในสิ่งที่ดิฉันอยากจะรู้ในเรื่องของการตรวจสอบการกำกับดูแล ก็ยังไม่ได้ละเอียดหรือว่าไม่ได้รัดกุมเพียงพอดิฉันก็ยังรู้สึกว่าในแม้ในพรบนั้นก็ตามนะคะก็น่าจะมีช่องโหว่บางอย่างอยู่ ดิฉันเป็นห่วงนะคะเพราะนี่คือเงินภาษีประชาชนแล้วก็สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยค่ะดิฉันอยากจะให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนสามจังหวัดชายแดนใต้ของเราจริงๆนะคะสุดท้ายค่ะท่านประธาน สิ่งที่ฉันจะฝากไว้นะคะสุดท้ายก็คือว่าในเรื่องของเศรษฐกิจสไลด์ถัดไปเลยค่ะในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะคะโดยเฉพาะเศรษฐกิจชายแดนใต้นโยบายราชการที่ท่านวางไว้เนี่ยนะคะดิฉันอยากจะฝากนะคะให้มีเนื้อหาหรือว่านโยบายที่ ให้ความสำคัญกับกิจกรรมในการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากมากกว่านี้ดิฉันอยากเห็นรายละเอียดที่บอกว่าท่านสร้างงานท่านสร้างผู้ประกอบการรายใหม่เสริมความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการรายย่อยผู้ประกอบการเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยท่านช่วยเขาอย่างไรและโดยเฉพาะเรื่องการค้าขายชายแดนท่านมีอยู่รอบๆชายแดนเลยนะคะท่านมียะลามีมีจังหวัดที่บอกว่าอยู่ใกล้ชายแดนอยู่แล้วแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็แทบจะไม่มีนโยบายอะไรให้ดิฉันเห็นมากมายนักส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสันติภาพนะคะเรื่องสันติสุขที่ท่านใส่ไว้เรื่องนโยบายต่างๆแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจน้อยมากเลยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะอย่างที่บอกว่ามันย้อนแย้งนะคะสามจังหวัดเป็นจังหวัดที่ยากจนมาเป็นสิบปีแต่ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจฐานรากน้อยมากๆเลยนะคะนี่ดิฉันพูดจากข้อเท็จจริงในหนังสือเล่มนี้นะคะเพราะฉะนั้นฉันขอฝากนะคะขอฝากว่าในครั้งหน้านโยบายต่างๆจะเห็นเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจฐานรากเพื่อพี่น้องประชาชนสามจังหวัดชายแดนใต้ของเรามากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ